เอ้า
ขนมพี่น้อง
ยังไงนี่ฮะ
แล้วทำไมวะ
เอ้า พูดดีๆ บอกให้พูดดี
เดี๋ยวดู เดี๋ยวพูดดี
มา มา สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮ้อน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 
โอ้ย ฮ้อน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 
พี่น้อง
ไม่ต้อง
แกงหน่อไม้ผักกะแยงก่อน เบิ่งผักกะแยงครับ ผักกะแยง ห้องก้นไว้ก่อนนะครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ไอทวนทวน อุ้ย อันนี้เขาเอิ้นว่า แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง สูตรแบบ
พี่น้อง
อุบลคนโก้ สุริโยบันทา มาเนี่ย เออ สุดยอดละพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ พูดนะ มา
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นี่หน่อไม้แบบนี้ เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง นี่หน่อไม้ หน่อไม้เป็นหน่อไม้ คือจั่งหน่อไม้โจดนะครับ
พี่น้องเบิ่ง
บู เป็นไงรสชาติ
สุดยอดพี่น้อง
ใช้ได้ สุดยอดไหม อันนี้ต้มแซ่บไส้หมู ต้มแซ่บไส้หมู มา เบิ่งแกงหน่อไม้กัน
ไม่มีใครรับหนูเหมือนพ่อ
แกงหน่อไม้ อื้อหือ รสชาติแกงหน่อไม้นี่พี่น้อง ฮ้อน
ๆ แซ่บ แซ่บบ่ แซ่บบ่ โอ้ แซ่บๆ เด้อ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ถ่ายหนูจิ้มมั่ง
แจ๋ว
ได้ตัวจิ้มมั่ง
แจ๋ว
แม่งโคตรร้อน
แจ๋วพี่น้อง แจ๋ว
อะไรแล้ว
โอ้ เบิ่งลูกโดด ดูพ่อโชว์เอา พ่อโชว์ลูกโดด โอ้โห
เบ้อเริ่มเทิ่ม
โคตรลูกโดด ดู
โอ้ ตายแน่ ตายแน่ ตายแน่เลย ตาย ตาย
เฮ้ย
ตาย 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 ไหวเปล่า ไหวเปล่า อ่ะ ไหวไหม
เล่นไม่โดน เงินเอียง นี่ ไม่มีใครกินกับพ่อเหรอ แกงหน่อไม้เนี่ย ไอ้ตูน คือสิอิ่มนะ กินทั้งไก่ทอด แกงหน่อไม้ มึงหน่วยบักพริก ไปเอ้ย มึง โอ้โห ขึ้นหูดัง แค่นี้ครับอันเนี้ย พี่น้อง แกงหน่อไม้ หน่อไม้บ้านเฮา บ่อยากสิพากย์พี่น้องเอ้ย สุดยอด มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันครับ ฝั่งนี้ก็ต้มแซ่บ อันนี้ก็แกงหน่อไม้ หน่อไม้บ้านๆ พี่น้อง หน่อไม้เฮา หน่อไม้เขา หน่อไม้ภูเฮาเนี่ย คักมันเนี่ย แซ่บแฮง เผ็ดลูกโดดจนน้ำตาแตก คิดเบิ่งว่าเผ็ดลูกโดดจนน้ำตาแตก เผ็ด เผ็ดคักอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเด้ กินข้าวก็ต้องอยากกินแซ่บๆ นะพี่น้องเนาะ เผ็ดโพดหลายน้ำตาแตก อู้ย แต่ว่าแซ่บเด้ ทั้งผักขาผักกะแยง คัก ยังคือเก่าเฮา แกงหน่อไม้ ใส่มือยุบเอาเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง โอ้ บักอย่างข้นอัวตัวย้อนว่ามีข้าวเบือ แซ่บๆ นำกัน หอมแฮงพี่น้อง ผักกะแยง สุดยอด ข้าวเหี่ย ถือว่าสุดยอดนะครับ ผักขะแยงนี่แล้วแต่ผู้มักนะพี่น้องเนาะ ใส่หมกปลาหมกหยังก็ตามภาษาบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ความแซ่บอยู่ที่ผักขะแยงนะครับ แซ่บมากเลยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ นะครับ กินข้าวกินน้ำนำกัน แซ่บๆ ครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต๊อดสักด้วยนะพี่น้องเด้อ หาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องกินนะครับ สวัสดีครับผม